เอาอีกแล้วป่าสักหน่อย เว้ามา ประวัติให้คุยฟังกันได้เนาะ
น้องเขามีบุญ
ครับ
มีบุญอีก
มีทั้งดีและบ่ดีผสมผสานกัน โอเค
ครับ
มีเบิด
มีหมดทุกอย่างเนาะ ฮะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับ นะคะ
กรรมดี
กรรมดีแล้วเนาะตาเนาะ
กรรมดี กรรมดีทำดีเนาะ ตาเนาะ เออ
ตาคิดว่าจังใด ที่แต่ก่อนอยู่มากับคุมื้อนี่เป็นอันใดจะดีกว่ากัน
มันก็มีทั้งดีกับไม่ดีผสมผสานกัน มีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี
ครับ
กรรมไม่ดีคือเราอะไร คือเราสูญเสียหลาน
เออ
กรรมดีคือบ้านเมืองเจริญ
ครับ นั่นแหละ
จริงๆ เนาะ
มันก็ต้องเป็นแบบนี้เนาะ คือได้อย่างเสียอย่างแม่นบ่
คนเคยฮู้จักบ้านกกอกบ่แต่เก่า
บ่ บ่มีได้ มีบ่ได้จักเด้อ
แต่ว่าซุมื้อนี้มีเบิด
เออ
ฮู้จักเบิด
รู้จักหมด
ว่าแต่เอ่ยขึ้น โอ้ บ้านกกอกเนาะ เออ ลุงพลป้าแต๋นว่าซั่นเนาะ แม่นเด้ คือเจ้าว่าล่ะตา
มีทั้งดีและบ่ดีผสมผสานกัน
เพราะว่าทางไปทางมาเนาะ มันก็มีแต่ภูแต่เขาเนาะ ขึ้นไปพุ้นน่ะ ขึ้นภูขึ้นเขาเด้ คือว่าเฮือนเว้าปกติหมู่บ้านเนี่ยมันอยู่เทิงเขาเด้
เดียว เส้นทางมีเส้นเดียว
อ๋อ
เขานี่ไปอยู่เท่าไหร่ 50 60 โล
เออ
เขา
ขึ้นเขาเนาะ
ไปที่อยากเข้ามาขึ้นเขาลงเขา
ที่ว่า
โอ้ คัก เพราะว่า
แม่น
เข้าไปในเขามีแต่ป่าไม้ มีแต่ดงนั่น
เออ เออ เออ
เป็นจั่งซั้นอยู่
เออ เออ เออ
มาฮอดระบบตา โอ้ย แม่เขาบ่ได้ล้างฮอดถัง
บ่คือแต่กี้ก็มีแต่ป่าแต่เขา ไผก็บ่จัก แม่นบ่ ซุมื้อนี้ก็รถก็แล่นหลาย เออ
พอพูดถึงรู้จักทั่วโลก
แม่น
ทั่วประเทศทั่วโลก รู้จักหมด บ้านกกอก
ฮะ ครับ จั่งใดก็ฝากหลอดเด้อ ครับผม หลอดมาแล้วเนาะ ฝากซับตะไคร้ใบมะกรูดนำแน่ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้ได้มาถ่ายเป็น FC ตาชาญ ก็เลยมาลองขอสัมภาษณ์ตาชาญเนาะ แล้วก็เล่าเรื่องเป็นมาตั้งแต่พุ้นละ สมัยบ่มีหยังอยู่บ้าน สมัยทุกข์ก็บ่ทุกข์ ซุมื้อนี้เนาะ มาคือกันเนาะ ก็ขอบคุณหลายนะตาเนาะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับตา ขอบคุณครับ
โน่ครับ สวัสดี